ตามกันต่อค่ะคุณผู้ชมค่ะจากกรณีที่เบบีสุพรรณีน้อยนนทองนะคะมิสแกรนด์ประจวบคีรีขันธ์ถูกปลดฟ้าผ่าเส้นคลิปข่าวเช้าค่ะทั้งที่เพิ่งคว้ามงกุฎได้เพียงแค่วันเดียวเท่านั้นนะคะซึ่งต่อมานั่นเองคุณผู้ชมทางด้านของเจ้าตัวนะคะก็ได้มีการอัดคลิปชี้แจงทั้งน้ำตาค่ะยอมรับนะคะว่าเคยถ่ายภาพดังกล่าวจริงแต่ทำไปเนี่ยเพื่อครอบครัวนะคะพร้อมกันนี้ค่ะก็ได้มีการขอโอกาสจากสังคมอีกด้วยซึ่งล่าสุดค่ะคุณผู้ชมทางด้านของเบบีสุพรรณีน้อยนนทองนะคะก็ได้มีการให้สัมภาษณ์ค่ะผ่านทางรายการโหนกระแสนะคะโดยงานนี้เนี่ยก็มีคุณใหม่ค่ะ พี ดีประจวบนะคะทางด้านของพี่หนุ่มประเสริฐแล้วก็ทางด้านของทนายแก้วอีกด้วยคุณผู้ชมซึ่งทางด้านของพี่หนุ่มกรรชัยนะคะก็มีการถามเบบีค่ะว่าเคยประกวดมาก่อนหน้านี้ไหมนะคะทางด้านของเบบีก็ตอบค่ะว่าไม่เคยประกวดมาก่อนแต่ว่าเดินสายทางประกวดเซ็กซี่เพลย์บอยนะคะตอนนั้นอายุสิบเก้าเป็นพริตตี้เพลย์บอยค่ะประกวดเล่นๆไม่ได้เป็นถึงเวทีที่มีเกียรติแล้วก็ยิ่งใหญ่ขนาดนี้นะคะซึ่งทางด้านของพี่หนุ่มกรรชัยก็ถามต่อค่ะว่าตอนประกวดเพย์บอยเนี่ยได้ไหมทางด้านของเบบีก็ตอบค่ะว่าเข้าท็อปสี่สิบค่ะตอนนั้นยังเด็กนะคะศักยภาพเราเนี่ยก็ยังไม่พอเขาเนี่ยก็เลยเลือกคนที่มีศักยภาพพร้อมเข้าทำงานองค์กรค่ะซึ่งพี่หนุ่มนะคะก็ถามต่อค่ะว่าทำไมเนี่ยถึงอยากประกวดเพย์บอยนะคะเบบีก็ตอบค่ะว่าเราเนี่ยก็อยากมีคนรู้จักมากขึ้นเพราะเราเป็นคนโนเนมอยากประกวดเพื่อให้ได้นามสกุลเพื่อต่อยอดชีวิตตอนนั้นเนี่ยยังเด็กแต่หนูเนี่ยส่งตัวเองเรียนนะคะดูแลตัวเองตั้งแต่เด็กหนูรู้สึกว่าอะไรมีช่องทางเราก็อยากเข้าไปหาค่ะคุณหนุ่มซึ่งพี่หนุ่มกรรชัยนะคะก็ถามค่ะว่าชีวิตตอนนั้นเนี่ยแค่อยากมีนามสกุลต่อท้ายทางด้านของเบบีก็ตอบค่ะว่าใช่ค่ะตอนแรกเนี่ยหนูจะไปประกวดแม็กซิมแต่เขาปิดไปแล้วหนูก็สายนี้แต่แรกนะคะซึ่งพี่หนุ่มก็ถามต่อค่ะว่าการที่มีนามสกุลต่อท้ายเนี่ยคิดว่าจะช่วยอะไรเบบีก็ตอบค่ะว่าหนูเนี่ยคิดว่าจะมีคนเชื่อถือในศักยภาพของเราเพราะกว่าจะประกวดสำเร็จกว่าจะได้ตำแหน่งเนี่ยมันยากมากต้องพิสูจน์ความรู้แล้วก็ทักษะต่างๆเขาเนี่ยถึงจะให้ตำแหน่งนี้นะคะเราก็เอาไปต่อยอดในการทำงานโดยงานนี้เองคุณผู้ชมทางด้านของพี่หนุ่มก็ถามต่อค่ะว่าชีวิตที่น้องบอกว่าลำบากมากเนี่ยทางด้านของเบบีก็ตอบค่ะว่าใช่ค่ะตามคลิปที่ออกมานะคะคลิปนั้นเนี่ยเมื่อปีที่แล้วบีรู้สึกว่าบีพลาดวันนี้เนี่ยจะตอบเพราะมันคือเรื่องจริงหนูไม่โกหกอยู่แล้วโดยพี่หนุ่มกรรชัยเองคุณผู้ชมก็ได้มีการถามค่ะว่าอะไรที่ทำให้ก้าวสู่วงการคลิปลับนะคะทางด้านของเบบีก็ตอบค่ะว่าคลิปที่ทุกคนเห็นเนี่ยเหมือนปีที่แล้วบีก็มาไลฟ์แต่การไลฟ์ของบีเนี่ยไม่ต้องโชว์ขนาดนั้นก็ได้แต่เป็นกลุ่มที่คนเนี่ยเสียเงินเข้ามาดูเราเราก็จะโชว์ความสามารถด้านไหนจะคุยเล่นก็ได้โชว์ได้หมดแต่วันนั้นเนี่ยก็คือเกินเลยและรู้สึกว่าตัวเองเดินผิดพลาดจริงๆนะคะทำให้มีคลิปแบบนั้นออกมาค่ะหนูก็ไม่คิดว่าหนูเนี่ยต้องมาประกวดนางงามด้วยซ้ำช่วงนั้นเนี่ยแม่บีป่วยเป็นมะเร็งแกอยู่คนเดียวนะคะหนูมีบ้านให้แกอยู่เพิ่งซื้อที่พระรามสองให้แก แล้วให้แกเกษียณออกจากงานอยู่บ้านเฉยๆบวกกับน้องหนูท้องด้วยหนูก็เลยงั้นมาดูแลหลานแล้วกันเดี๋ยวหนูทำงานเองหนูอยู่คอนโดแต่แม่เนี่ยอยู่พระรามสองแม่ป่วยหนักมากแกผอมลงน้ำหนักลงสิบห้ากิโลเราไม่รู้แกเป็นอะไรเราพาไปโรงพยาบาลบ่อยมากหมอตรวจไม่เจอก็ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรบอกว่าแม่หนูเนี่ยแค่เป็นกรดไหลย้อนทีนี้เนี่ยอาการหนักขึ้นหนูเนี่ยก็เพิ่งรู้ว่าแกเป็นมะเร็งก็เลยรักษาแกมาสักพักนะคะไปลงต่างจังหวัดบ้างขึ้นมากรุงเทพบ้างหนูก็ต้องพาแม่ไปต่างจังหวัดเพราะถ้าอยู่กรุงเทพเนี่ยค่าใช้จ่ายมันเยอะเพราะแม่ติดเตียงด้วยค่าใช้จ่ายเยอะต้องจ่ายค่าพี่เลี้ยงด้วยค่าบ้านอีกนั่นเองซึ่งงานนี้เองค่ะคุณผู้ชมล่าสุดเลยนะคะในโลกออนไลน์หลังจากที่ทางด้านของเบบีสุพรรณีค่ะได้มีการออกมาพูดถึงเรื่องราวชีวิตตัวเองนะคะผ่านทางรายการโหนกระแสแล้วในโลกออนไลน์ค่ะคุณผู้ชมก็มีการขุดภาพของเบบีนะคะกับชีวิตที่สุดแสนจะ luxury ค่ะทั้งไปเที่ยวต่างประเทศนะคะนั่งเครื่องบินชั้น Business Class แล้วก็อีกทั้งนะคะเพิ่งถอยรถหรูป้ายแดงที่เจ้าตัวเนี่ยเคยโพสต์เอาไว้อีกด้วยซึ่งหลายคนเนี่ยก็มองค่ะว่าสวนทางกับคำพูดของตัวเองที่บอกว่าชีวิตลำบากมีค่าใช้จ่ายเยอะมากเลยต้องมาทำ OnlyFans เพื่อหาเงินมาจ่ายในส่วนนั้นหรือเปล่าโอ้โหคุณผู้ชมงานนี้นะคะจะเป็นอย่างไรต่อไปก็อย่าเพิ่งรีบด่วนตัดสินใจกันไปค่ะก็เอาเป็นว่าต้องรอให้ทางด้านของเบบีเนี่ยออกมาชี้แจงข้อเท็จจริงกันอีกครั้งละค่ะ